Hello ทุกคน เราจะมารีวิวอาหารนักบินอวกาศเว้ย เขาสั่งมาสองอันก็คือ อันนี้เป็นกะแลมเว้ยกะแลมแบบที่ที่แบบนักบินอวกาศกินอยู่ในแบบนอกโลกเออ แล้วก็อันนี้มันหมากไม้เป็นหมากขายเป็นพีช เป็นพีชข้างในอู้หูเป็นตอนๆแต่ทางนอกก็คือคือหมากไม้อบอบแห้งของยี่ห้อนึง <laughs> พีช รสชาติคือแบบตัวอบปกติอะนะตัวแบบอบแห้งปกติแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะสมก่อนแล้วมันแบบละลายในปากแล้วแบบเวลากินแล้วรู้สึกว่าเออเออคือแบบคือหมักไม้แท้เลยอะนะก็แซ่บดีนะต่อไป ก็คือกระแลม สั่งมาจาก เน็ตอู้ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นกระแลมแล้วมันจะเย็นบ่อันนี้มันบ่เย็นเลย ว่าเขาเอาไปแช่ตู้เย็นได้วะ กระแลมสตรอเบอรี่ หอม อืมเห็นบ่ มันแบบบัวบัวแต่บ่ฮู้ว่าอยู่ในกล้องมันจะเห็นสีบัวจังไดวะในตอนนี้นะมันบัวประมาณแบบ คือกะแลมอันกะแลมที่แบบกะแลมญี่ปุ่นวะกะแลมหยังวะที่มันเป็นจ่วยแต่ว่าบ่ต้องเอาเข้าตู้เย็นอะนะกุลิโกะอะ คืออันนั้นกลิ่นก็คล้ายๆกันเลย อืม อืมโอเคเลยแซ่บ <laughs> แบบคล้ายๆว่าอันนี้หั่นนะเดี๋ยวกัดให้เบิ่ง คล้ายๆว่าอันนี้หั่นนะสีบัวๆนี่หั่นนะจะเป็นแบบนมๆทางนอกก็แบบเป็น คุกกี้ปกติสินะ เวลาเขาเข้าปากแล้ว มันจะแบบละลายในปากเขาเลยเว้ยเฮ้ยมันแซ่บ แซ่บเลย อืมแซ่บโอแท้แซ่บกันขนมที่เขากินแบบปกติอีกขนมไม้ก็ยังแบบพอเดาได้อะนะแต่กะแลมแบบเกินคาดเวอร์บ่ได้คิดว่ามันจะแซ่บขนาดนี้ มันเกินคาดเลยเออเขาคิดว่ามันก็อาจจะแหวะแหวะสินะแต่แบบแต่แบบมันแซ่บเว้ยรสชาติมันอาจจะแตกต่างกันตอนที่แบบเออตอนมันอยู่นอกโลกกับอยู่ในโลกมันอาจจะต่างกันมั้ง ด้วยความแบบ ความกดอากาศอีกอะเนาะแต่แต่เขากินอยู่ในโลกเนี่ยมันแซ่บนะไปแล้วบ๊ายบายมาแบบเออกินให้เบิ่งทุกคนหลังจากปิดคลิปไปแล้วเฮาหาแต่เห็นว่ามันเบื้องหนึ่งมันเป็นแบบ โอ้ยรสวานิลาใช่นะ เฮ้ยแซ่บเป็นแบบนมนม แต่รู้สึกว่ามักสีบัวแหละก่อน แต่มันก็แซ่บเฮ้ยมันแซ่บ <laughs> เฮ้ยมันแซ่บกว่าแบบขนมที่เขากินปกติอีก